บรรยากาศเมิ่เกี้บ้านสวนนี่ผ้าเสียบหลักไปหาร้อกิโลเขาเอ้ยันนี้อะไรเงี้ยเละเงเองทางน้าสะกอนเม่กีเงบรรยากาศสะกอนเขาพันอยังน้อยีน่นาะ เอาพคนวันอยู่เลียดิายดถามมันเบิ่งที่มันกัดบ่ใจเย็นๆเนด้อโอ้ยพีมีน้องดอกโอเคโอ้ก็ดมกัดแต่นี่พ่อหยาดอยู่เด้เห็นว่าได้ถ้าจะเข้าไปทางไหนให้ย้างนอกย้างนอกดีกว่า บึงมันยากาศทองให้ทองหน้าดิป่าป่านยังนี่มันมีไปรันยาป่ะป่าไปบึงมัน่าอันปุ๋ยยู่ใส่นี่เพิ่งฉีดยาไปด้วยนี่เห่นะนี่เพิ่งฉีดยาไป อยานอนเด้อยานอกนอนใบเขาอ่อนเรื่อยๆจังสีส่ซีเก่าบวะบ่เคยเห็นวะซีซเก่ามั้งเนี้นะเห็นวะซีเก่าเหนักเ้่ซีเก่าเขาหนักครับมาดานครับ โทรพอดีเลยแหมนึกว่าใครโทรมาครับถามยังวัสดีครับผมถามข้างบนว่ากำลังหว่านปุ๋ยอยู่โอ้ยข้าวสวยจังพันธุ์อะไรครับนี่ไปเรื่อยๆนีม่หนึ่งโอ้โหงามจัดสีหนึ่ง ผมนึกว่าสี่เก่าแหละเห็นผมว่าสี่เก่าผมว่าทุกทีไม่ได้แล้วจะเลิกทำนาแล้วไงนั่นแหละทำแอันั้นเหรอเขปลูกไปื่นมาแล้วเาปลูไปแย่เลยแย่แลวาดีครับม่าไม่เสียงใขรเลยอไม่ใช่ก้านเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ก้านชอันนี้อันนี้เหมือนบานพี่ใหญ่บานใหญ่ใหญ่ใหกินมันๆหน่อย ไม่ปลูกเยอะๆเลยเต็มนาเลยที่สุดเราจะปลูกแล้วไม่มีปลูกนะโอ้กี่วันแล้วครับเนี่ยได้ได้เดือนกว่าเดือนเดือนได้แล้วทำไมมันงามจังมันมากมันมีควางเห็นตอนแรกผมนึกว่าสี่เก้าใบมันเลียวฟึดเลยเออโหนี่ถี่อยู่นะถ้าสีหนึ่งถ้าสำหรับถี่สีหนึ่งนี่ผมว่าถี่อยู่นะอืมมันหนาอยู่นะ พอการหมดครับเหมือนเดิมนั่วแหละไม่มีตัวไหนเก่งกว่าตัวไหนเกินกันมีหนาตรงนั้นทีเดียวหนักนาแปลงนี้นี่ไม่เคยมีย่าให้เห็นเลยเนาะทำยังไงวาดเองเลยครับเนี่ยอ๋อเอาเข้าไปใกล้หมดยังครับลิ นี่ละเหลือยสามหน้าเองหมดแล้วมีอะไรเปล่ะไม่มีหรอกก็ว่าจะมาดูไอ้ไอ้ฮอร์โมนอะไรให้นั่นแหละครับมันเป็นยังไงยากระเซคคำว่าโปรกระเซคก็เอามาให้อ๋อครับอืมแล้วเออมัเป็นไรก็ไปก่อกัได้นัดเมื่อไหร่ล่ะนัดวันไหนว่าสะดวกวันไหนครับวันไหนก็ได้นัดเลยวันนี้วันที่วันนี้วันที่หกเจ็ดไม่ว่างแปดไม่ได้เก้าเก้ามีงานชิดไม่อยู่ สิบเอ็ดสิบสองได้ครับวันไหนดูดูวันไหนได้สิบเอ็ดสิบสองก็ได้เสาร์อาทิตย์ตรงวอาทิตย์ไม่ไม่ครับไม่ตรงวันอาทิตย์วันที่เก้าครับเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งเอางี้ก็ได้วันที่วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์วันวันที่วันนี้วันที่หกเนาะเจ็ดวันศุกร์วันเสาร์ที่แปดวันเสาร์ก็วันเด็กกก็ไม่ได้ไม่ได้หรอกเพราะเด็กเขาได้ไหม เด่นมันต้องจัดก่อนอยู่แล้วแต่พูดถึงก็ก็เราก็ช่วงเย็นอยู่แล้วแหละเขาไม่ได้อะไรเอาเอางั้นเอาเสานี้เนาะเดี๋ยวผมถามก๋วยเตี๋วก่อนถ้าก๋วยเตี๋ยวว่างก็เอาเลยเนาะแต่เดี๋ยวผมจะโทรมาแล้วกันแต่ถ้าสมมติก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้อะไรก็ก็ขยับไปครับอาจจะเป็นสิบเอ็ดหรือสิบสองเพราะว่าสิบผมมีงานเก้าก็มีงานครับเอางั้นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรถามของกินก่อนแล้วกันง่ายถ้าของกินว่างก็มาได้เลยนะก็คนว่าเราอยู่แล้วเนาะไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เอ เอเอิยต้องถามถามกว็เตี้ยวอย่างเดียวแหละอย่างเงย็นไม่เท่าไหร่ไม่รู้จ,จะเลี้ยงวันเด็กป่ะเลี้ยงแล้ว,ย,วยิ่งว่าวันเสาร์เด็กวันเสาร์เพราะเขาต้องเลี้ยงจัดเขาต้องจัดงานก่อนอยู่แล้ววันศุกร์ถึงจัดเขาไม่ถึงจัดเขาก็จัดวันเช้าอยู่แล้วครับเขาก็จัดเช้าอยู่แล้วมไม่ชนหรอกเดี๋ยวผมดูคิวก่อนอย่างนี้มันประชุมเยอะครับมันเพิ่งต้นปีจะประชุมกันเยอะหน่อย เอาอว่านปุ๋ยเม็ดผมเห็นขาวขาวตอนแรกนึกว่ายูเรียอินเวสนี่ขนส่องแล้วนะเก้าร้อยกว่าแล้วคืนมืเก้าร้อยยี่ร้อยสี่แล้วเวทันซื้อที่มันที่ไหนอะ่ะที่โรงปุ๋ยนาะยยังราคาเดิมอยู่นั่นแหละต้องซื้อราคา,<ง>าเดิมแปดสิบโอ้ชิบหาย,นะยเริ <laughs> ่มใส้ก็เต็มเลยตายจะยกขึ้นไหมเนี่ยเต็มเต็มเลยวันนี้ไม่ใช่ได้สามสิบโลเลยครับใช่ป็นแค่เต็มนะครับลูกที่ไท้เคียง สามหน่วยสามครั้งเลยหรือสองครั้งเยถ้าถ้าถ้าชิดถ้าอันนี้ปกติเนี่ยเนี่ยครัอบหนึ่งครั้งหนึ่งก็ลูกหมดลูกถ้าเทมก็แสดงว่าสามสิบแล้วอพรลูกมันห้าสิบเนี่ยแต่ลูกไม่ไหวท่านดินลกก็ง่ายท้อกินคนเยอ่หว่าถ้าขึ้นหลังได้แล้วก็เดินได้เนาะเอาเดี๋ยวไงผมโทรมา้วกันเพราะว่า ต้องไปไล่เซีกันก่อนอค,ครับไปเจอกันเดี๋ยวปีใหม่นี้ยังไม่ได้เจอแกเลยยังไม่ได้เจอเจอแต่ปีที่แล้ว <laughs> ไม่เอามาปลูกอย่างนี้ครับเนี่ยตามร่องสลับกันอย่างเงี้ยไม่ดีนะเจ้าของบ้านหลังนี้เสียไปแล้วนะีน่เดี๋ยวรังฟนะังมันปลูกไม่ได้ <laughs> ตกใจโคนต้นมะพร้าวไม่กินกันมันไม่งาม ไม่งามบางังเนี่ยมันต้องโปะมันต้องโปะแทกโนนออกไปสักสองวา,วานึงแล้วก็ปลูกชายนอกประมาณประมาณชายโน่นะนะครับอยู่ใกล้บ้านไม่ใช่เหรอมันน้าผูกมันอยู่ใกล้บ้านหัวนี่ไม่ไกลถา้ามืดกระโปกออกมาผ <c oughs> นใช่ไหมสบายเลยเหมือนกันเนี่ยไหนกันไม่รู้ต้องยกนะครับ

สี่หนึ่งสวยงามโอ้ตอนแรกนึกว่าสี่เก้าบรรยากาศดีดีครับผมพามาเที่ยชมครับพาเมเทียชมนี่ใครอยากทำหนาแบบนี้นะครับผมปรึกษาจต่้องทีดีดีนะครับเดี๋ยวต้องจับก่อนนะครับพอดีมีภารกิจต่อนะครับ ก็พาเที่ยวชมบรรยากาศสักนิดก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวช่วงที่มาจัดมิทติ้งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศกั้อีกทีหนึ่งโอเคครับผมฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ